สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวคู่ระหว่างเก้าเจริญ88นะครับที่จะพบกับเตชินฟาร์มนะครับสังกัดตอสิงโตนะครับ ก็ ชนกันในวันเสาร์ที่ 21 นี้นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 6.6M นะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ต้องการชมถ่ายทอดสดนะครับหรือคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับจิ้มลิงก์เข้ามาในหมู่บ้านได้เลยนะครับจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ เก้าเจริญ88ก่อนนะครับเก้าเจริญ88นะครับไก่ชื่อเจ้าดวงใจนะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ลูกเพาะของเก้าเจริญ88เลยนะครับ พ่อเป็นเจ้าหวานแสนคมนะครับส่วนแม่เป็นเจ้าโจโฉมนดำงาขาวนะครับ มีสถิติตัวมันหมด3ไฟนะครับ ก็ชนะเงินหมื่นมา1ไฟนะครับชนะเงินแสนมา1ไฟนะครับแล้วก็มาชนะล่าสุดชนะ 3.3M นะครับชนะสิงห์โดงมานะครับในยกที่3นะครับหลังจากชนะนะครับเจ้าของก็เลี้ยงออก เนื้อตัวนะครับออกหาคู่ชนก็ได้ชนในไฟนี้นะครับสไตล์เชิงชนนะครับเป็นไก่ยืนจกตีนะเป็นไก่ ตีขึ้นตีคอขึ้นหูนะเป็นไก่แข้งไวปากไวนะครับไก่ตัวนี้นะครับ ก็ มาต่อที่เตชินฟาร์มนะครับสังกัดตอสิงโตนะครับ ก็ตัวนี้เป็นก๋อยนะครับชื่อเจ้าสายฟ้านะครับ เป็นลูกพ่อของตอสิงโตร้อยเลยนะครับ พ่อเป็นเจ้าจ๋อนะครับส่วนแม่เป็นลูกเจ้าเป็ดนะครับ เจ้าสายฟ้านะครับมีสถิติติดตัวมาหมด2ไฟนะครับไฟชมรม1ไฟนะครับแล้วก็ชนะล่าสุดก็ 220K นะครับ หลังจากชนะมาก็เลี้ยงออกหาคู่นะครับก็ได้มาคู่ชนในไฟนี้นะครับสไตล์เชิงชนนะเป็นไก่เข้าสนิทนะครับเป็นไก่ตีจุกตีดำนะครับเป็นไก่โซโล่หลังดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าสายฟ้าตัวนี้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ต้องการชมถ่ายทอดสดนะครับหรือต้องการชมคลิปวิดีโอนะครับก็จิ้มลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์เข้ามากันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ